ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังไปเถอะ ซีรีส์ใครคือราชาแห่งน่านฟ้า F สิบหก ปะทะ Gripen วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดม่านเรื่องราวของสองนักล่าแห่งเวหา ที่ถูกยกย่องว่าเป็นตำนานต่างยุคต่างแนวคิด แต่กลับถูกนำมาเปรียบเทียบกันเสมอมา ทั้ง F สิบหก Fighting Falcon และ JAS สามสิบเก้า Gripen เรื่องราวของพวกมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแหลกบินบนฟ้า หากแต่คือสัญลักษณ์ของประเทศและยุคสมัยที่หล่อหลอมมันขึ้นมา ย้อนเวลากลับไปในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เมื่อกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกากำลังมองหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นก่อน F สิบหก หรือที่มีชื่อเต็มว่า F สิบหก Fighting Falcon ได้ถือกำเนิดขึ้น แนวคิดของมันชัดเจน เป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูง บินได้รวดเร็ว ราคาคุ้มค่า และสามารถผลิตได้จำนวนมากเพื่อครองน่านฟ้า และไม่นานมันก็ทำได้จริง F สิบหก กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกผลิตมากที่สุดในโลก มีการใช้งานในกองทัพกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ ผ่านสนามรบจริงมาหลายทศวรรษ ตั้งแต่ตะวันออกกลางจนถึงยุโรป ประสบการณ์การรบที่สั่งสมมา คือเกราะกำบังที่ทำให้ F สิบหก เป็นมากกว่าเครื่องบิน แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทหารของโลกตะวันตก แต่ในอีกซีกโลกหนึ่ง ประเทศเล็กๆ อย่างสวีเดน กลับมีแนวคิดที่ต่างออกไป สวีเดนเลือกที่จะไม่พึ่งพามหาอำนาจใหญ่ แต่สร้างเครื่องบินของตัวเองขึ้นมา JAS สามสิบเก้า Gripen ได้ถือกำเนิดในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ชื่อของมันหมายถึงกริฟฟิน สัตว์ในตำนานที่ผสานปีกนกอินทรีเข้ากับร่างสิงโต สื่อถึงทั้งความรวดเร็วและพลังมหาศาล Gripen ถูกออกแบบมาให้ทำได้ทุกภารกิจในลำเดียว ทั้งโจมตีทางอากาศ โจมตีภาคพื้น และการลาดตระเวน ขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ จุดเด่นอีกอย่างคือ มันสามารถขึ้นลงได้แม้บนถนนหลวง และยังใช้ต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำกว่าคู่แข่งรายใหญ่ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Gripen แตกต่าง เพราะมันไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นยักษ์ใหญ่ แต่เพื่อเป็นนักล่าที่ฉลาด คล่องแคล่ว และพร้อมจะบินได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อเปรียบเทียบกันในจุดเริ่มต้น เราจะเห็นว่า F สิบหก เกิดมาเพื่อเป็นกำลังหลักของมหาอำนาจ ต้องการครองน่านฟ้าในทุกสนามรบ ขณะที่ Gripen เกิดมาเพื่อพิสูจน์ว่า ประเทศเล็กก็สามารถสร้างนักล่าแห่งเวหาที่ไม่ด้อยไปกว่ามหาอำนาจใด ๆ ทั้งสองต่างมีเส้นทางที่น่าจับตามอง F สิบหก ผ่านการรบจริงนับไม่ถ้วน สั่งสมชื่อเสียงและชัยชนะ ส่วน Gripen แม้ยังไม่ถูกใช้ในสงครามใหญ่ แต่ก็ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศว่า เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าและทันสมัยที่สุดในรุ่นเดียวกัน จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งคู่ จึงสะท้อนภาพที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง หนึ่งคือยักษ์ใหญ่ผู้มีประสบการณ์สงคราม อีกหนึ่งคือเสือซ่อนเล็บที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองบนฟ้าแห่งศตวรรษใหม่ คำถามจึงเริ่มก่อตัวขึ้นว่า หากสองนักล่าแห่งเวหามาเจอกันจริง ๆ บนสนามรบเดียวกัน ใครจะได้เปรียบ ใครจะเสียเปรียบ และใครกันแน่ที่จะคู่ควรกับตำแหน่งราชาแห่งน่านฟ้า
ตอนนี้เราได้รู้จักตำนานและเส้นทางกำเนิดของสองนักล่าแห่งเวหาไปแล้ว ถึงเวลาที่จะพาคุณไปเจาะลึกถึงพลังดิบและสมรรถนะที่แท้จริงของพวกมัน ว่าหากต้องมาวัดกันบนท้องฟ้า ใครจะเหนือกว่า เริ่มกันที่ F สิบหก Fighting Falcon หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือบางรุ่นใช้ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ เครื่องยนต์เหล่านี้ให้แรงขับมหาศาล จนทำให้ เอฟ สิบหก ทำความเร็วได้มากกว่ามัคสองหรือเกิน สอง เท่าของความเร็วเสียง ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังสามารถเร่งจากความเร็วต่ำไปสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ในเวลาอันสั้น จุดแข็งอีกประการคือพลังที่ต่อเนื่องทำให้มันบินขึ้นสูงได้อย่างรวดเร็ว และรักษาความได้เปรียบทางความสูงในสนามรบ แต่เมื่อหันมาที่ JAS สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินจากสวีเดนลำนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้า เครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ซึ่งพัฒนามาจาก General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ ถูกปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานของสวีเดน แม้จะมีขนาดเล็กกว่า แต่กลับให้สมรรถนะที่โดดเด่น Gripen สามารถทำความเร็วได้เกือบมัคสองเช่นกัน ความพิเศษอยู่ที่ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา และโครงสร้างที่ใช้วัสดุคอมโพสิตทำให้มันคล่องตัวมากในการบินพลิกหลบ และการรบในวงแคบ หากเปรียบเทียบกันในเชิงพลังดิบ เอฟ สิบหก ดูจะได้เปรียบ เพราะแรงขับที่มากกว่า สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า และมีระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่า แต่นั่นก็แลกมาด้วยขนาดและน้ำหนักที่มากขึ้น ขณะที่ Gripen แม้พลังเครื่องยนต์จะไม่เทียบเท่า แต่ความเบาและการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัยทำให้มันมีความคล่องตัวสูงยิ่ง เหมาะกับการเข้าประชิดในระยะใกล้ หรือที่เรียกว่า dogfight หากลองจินตนาการถึงการเผชิญหน้า F สิบหก จะเหมือนนักสู้ที่มีพลังหมัดหนักและสู้ได้ยาวนาน ส่วน Gripen จะเหมือนนักล่าที่ว่องไว หลบหลีกเก่ง และพร้อมสวนกลับในจังหวะที่ศัตรูพลาด ความได้เปรียบจึงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หากเป็นการรบในระยะไกล หรือใช้พลังดิบ F สิบหก อาจครองความได้เปรียบ แต่หากเข้าสู่การต่อสู้ที่ระยะใกล้ ความคล่องตัวของ Gripen ก็อาจทำให้มันเป็นผู้กุมชะตาแห่งชัยชนะ สมรรถนะอีกอย่างที่ควรพูดถึงคือความสามารถในการขึ้นลง F สิบหก ต้องการรันเวย์มาตรฐานที่ยาวพอสมควร ขณะที่ Gripen ถูกออกแบบมาให้สามารถขึ้นลงได้แม้แต่บนถนนหลวงที่เพียงแค่ปิดการจราจรชั่วคราว นี่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ เพราะหากสนามบินถูกโจมตี Gripen ยังสามารถกลับขึ้นบินได้อย่างยืดหยุ่น ในแง่ของเทคโนโลยีการบินทั้งคู่ต่างใช้ระบบ Fly by Wire ทำให้ควบคุมง่ายและตอบสนองได้ไว แต่ด้วยความที่ Gripen เกิดมาหลัง F สิบหก เกือบ สิบ ปี มันจึงได้เปรียบตรงการนำเอาเทคโนโลยีรุ่นใหม่มาใช้ตั้งแต่ต้น
หากพลังเครื่องยนต์คือหัวใจที่ทำให้เครื่องบินรบทะยานขึ้นสู่ฟ้า ดวงตาและสมองก็คือสิ่งที่จะชี้ชะตาในการรบ ว่าใครจะมองเห็นก่อน ใครจะยิงได้ก่อน และใครกันที่จะรอดกลับมา เริ่มกันที่ F สิบหก นักล่าแห่งยุคสงครามเย็นที่พัฒนาตัวเองต่อเนื่องตลอดหลายสิบปี ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งบน F สิบหก มีการอัปเกรดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่รุ่นแรกที่ใช้ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบหก จนมาถึงรุ่นใหม่อย่าง F สิบหก วี ที่ใช้เรดาร์ AESA อันทรงพลัง อย่าง เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสาม SABR มันช่วยให้ F สิบหก มองเห็นเป้าหมายได้ไกลขึ้น ติดตามได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และยากต่อการถูกตรวจจับกลับมา ข้อได้เปรียบของมันคือ ประสบการณ์การปรับปรุงที่ยาวนาน จนกลายเป็นระบบที่เชื่อถือได้สูง ขณะเดียวกัน JAS สามสิบเก้า Gripen ก็ไม่น้อยหน้า มันมาพร้อมกับเรดาร์ พี เอส ศูนย์ห้า A และในรุ่นใหม่อย่าง Gripen E หรือ F ก็มีเรดาร์ AESA ที่ล้ำสมัยอย่าง Silix อี เอส ศูนย์ห้า Raven เช่นเดียวกัน แต่จุดแข็งที่สุดของ Gripen คือ ระบบ Data Link TIDLS Tactical Information Data Link System และ Link สิบหก ที่ถูกออกแบบมาพร้อมกับตัวเครื่องตั้งแต่ยุคแรก ทั้งสองระบบทำงานสอดประสานกัน เพื่อช่วยให้นักบิน Gripen จะสามารถรับรู้ความเป็นไปในสนามรบได้ตลอดเวลา เพราะสามารถรับและแชร์ข้อมูลกับเพื่อนร่วมฝูง และสถานีภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ราวกับว่ามีนัยน์ตาหลายคู่มองไปในทุกทิศทางพร้อมกัน ถึงแม้ว่าในภายหลัง F สิบหก จะถูกเพิ่มระบบ Link สิบหก ที่พัฒนาร่วมกับนาโตก็ยังถือว่าเป็นรองในเรื่องของระดับความลึกของข้อมูล และความเร็วในการส่งข้อมูล เมื่อเปรียบเทียบกับระบบ TIDLS ของเครื่อง Gripen
ในการรบจริง หาก F สิบหก อาศัยเรดาร์ที่ทรงพลังและอาวุธระยะไกลเพื่อเปิดฉากโจมตี Gripen ก็อาจใช้เครือข่ายข้อมูลที่เหนือชั้นในการประสานงาน ทำให้ฝูงบินทั้งหมดสามารถเห็นภาพเดียวกัน และโจมตีได้แม่นยำกว่า หากเปรียบเทียบกันในเชิงสมองกล Gripen ถูกออกแบบมาโดยเน้นการหลอมรวมข้อมูล หรือที่เรียกว่า Sensor Fusion อย่างสมบูรณ์แบบ มันจะนำข้อมูลจากเรดาร์ Data Link และเซ็นเซอร์อื่น ๆ มาประมวลผล และแสดงเป็นภาพสถานการณ์เดียวที่เข้าใจง่ายบนจอแสดงผลขนาดใหญ่ ช่วยลดภาระของนักบินได้อย่างมหาศาล ในแง่การป้องกันตัวเอง F สิบหก มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และการปล่อย flare chaff เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธ ขณะที่ Gripen ก็มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู ที่ชาญฉลาดสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ศัตรู และป้องกันตัวเองได้ไม่แพ้กัน การต่อสู้ระหว่างสองนักล่าในมิติของดวงตาและสมองจึง ไม่ใช่เพียงแค่ใครมีเรดาร์ที่ทรงพลัง แต่คือใครสามารถใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์สูงสุด ใครจะเชื่อมโยงเครือข่ายและประสานงานได้เหนือกว่า และใครที่จะตัดสินใจในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย หากเป็นการรบแบบตัวต่อตัว F สิบหก รุ่นใหม่อาจได้เปรียบด้วยเรดาร์ที่ทรงพลังและระยะตรวจจับที่ไกล แต่หากเป็นการรบแบบฝูงบินที่ต้องพึ่งพาการแชร์ข้อมูล Gripen อาจพลิกเกมด้วยดวงตาหลายคู่ที่ประสานกันอย่างไร้รอยต่อ
เมื่อพูดถึงเครื่องบินรบ สิ่งที่จะตัดสินผลลัพธ์ของการเผชิญหน้าคืออาวุธที่มันติดตั้งมา เขี้ยวเล็บเหล่านี้คือสิ่งที่จะบอกได้ว่า ใครจะอยู่หรือใครจะดับบนท้องฟ้า เริ่มกันที่ F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินรุ่นนี้มีประสบการณ์การรบมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก มันบรรทุกอาวุธได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ
เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ที่ใช้ในการดวลระยะใกล้
หรือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM ที่สามารถยิงได้ไกลเกินระยะสายตา และยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแม่นยำ อาวุธโจมตีภาคพื้น และปืนกลวอลคัน ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่เป็นเหมือนหมัดหนักสุดท้ายในการต่อสู้ระยะประชิด ประสบการณ์จากสงครามจริงพิสูจน์แล้วว่า อาวุธเหล่านี้ทำงานได้จริง และสร้างชัยชนะให้ F สิบหก มานับครั้งไม่ถ้วน ขณะที่ JAS สามสิบเก้า Gripen แม้จะไม่ผ่านการรบจริงมามากนัก แต่ก็ถูกออกแบบมาให้รองรับอาวุธยุคใหม่ไม่แพ้กัน Gripen สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ไอริส ที และ
เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ที่ใช้ในการดวลระยะใกล้
แต่จุดเด่นที่สุดคือขีปนาวุธ Meteor ซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ทันสมัยที่สุดในโลก เมทิออร์สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า ร้อย กิโลเมตร และมีระบบขับดันแรมเจ็ตที่รักษาความเร็วได้ต่อเนื่องจนถึงเป้าหมาย ทำให้มันมีสิ่งที่เรียกว่า no escape zone หรือโซนสังหารที่ศัตรูไม่สามารถหลบหนีได้ด้วยการหักเลี้ยวเพียงอย่างเดียว กว้างกว่าขีปนาวุธทั่วไปอย่างมหาศาล ศัตรูแทบไม่มีโอกาสหนีเมื่อถูกล็อกโดยเมทิออร์ นอกจากนี้ Gripen ยังสามารถบรรทุกอาวุธโจมตีภาคพื้นนำวิถี และระเบิดอัจฉริยะรุ่นใหม่ ที่ใช้ข้อมูลจากระบบ Data Link ทำให้การโจมตีแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น หากมองในเชิงปริมาณ F สิบหก มีข้อได้เปรียบที่สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า มีช่องติดตั้งมากกว่า และได้รับการพิสูจน์จากสงครามจริง แต่หากมองในเชิงคุณภาพ Gripen กลับมีอาวุธยุคใหม่ที่ล้ำกว่า โดยเฉพาะเมทิออร์ที่อาจเปลี่ยนเกมการรบในระยะไกลได้อย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการถึงการปะทะ หากทั้งสองเข้าหากันในระยะประชิด F สิบหก จะใช้ Sidewinder และปืนกลในการโจมตี ขณะที่ Gripen ก็ใช้ IRIS-T ที่มีความคล่องตัวสูงไม่แพ้กัน แต่ถ้าเป็นการเปิดฉากในระยะไกล F สิบหก จะปล่อย เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM ส่วน Gripen จะตอบโต้ด้วย Meteor ที่มีระยะไกลกว่าและความน่ากลัวในการไล่ล่าที่แทบไม่มีทางรอด ความร้ายกาจนี้ยังถูกยกระดับขึ้นไปอีก เมื่อทำงานร่วมกับระบบ Data Link ที่ช่วยให้ Gripen สามารถยิง Meteor โดยใช้ข้อมูลจากเพื่อนร่วมฝูงได้ นี่จึงเป็นการปะทะกันระหว่างประสบการณ์จริงกับเทคโนโลยีใหม่ ระหว่างอาวุธที่พิสูจน์แล้ว กับอาวุธที่สร้างความหวาดกลัวในอนาคต
ในช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาจำลองศึกชี้ชะตา ว่าใครคือราชาแห่งน่านฟ้า F สิบหก ปะทะ Gripen การเดินทางของเรามาถึงบทสรุป หลังจากได้สำรวจเส้นทางการกำเนิด พลังดิบ ดวงตาและสมอง ไปจนถึงเขี้ยวเล็บอาวุธของสองนักล่าแห่งเวหา ตอนนี้คือเวลาที่จะตอบคำถามสำคัญ ว่าหาก F สิบหก Fighting Falcon และ JAS สามสิบเก้า Gripen ต้องมาเผชิญหน้ากันจริง ๆ ใครจะได้เปรียบ ใครจะเสียเปรียบ และใครกันแน่ที่จะคู่ควรกับตำแหน่ง ราชาแห่งน่านฟ้า เริ่มจากกรณีการรบในระยะใกล้หรือ Dogfight F สิบหก มีพลังเครื่องยนต์ที่มากกว่า สามารถเร่งความเร็วและดึงขึ้นสูงได้อย่างรวดเร็ว แต่นั่นก็มาพร้อมกับขนาดและน้ำหนักที่มากขึ้น Gripen ในอีกด้านหนึ่ง แม้แรงขับน้อยกว่า แต่มีความคล่องตัวสูง โครงสร้างเบา พลิกหลบได้ว่องไว หากเข้าสู่การต่อสู้ประชิด Gripen อาจมีโอกาสสวนกลับและได้เปรียบมากกว่า แต่ถ้าเป็นการรบในระยะกลางถึงไกล
F สิบหก มีอาวุธที่ผ่านการใช้งานแล้วนับครั้งไม่ถ้วน อย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM ที่มีประสิทธิภาพสูง ขณะที่ Gripen มี Meteor ซึ่งเป็นอาวุธรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลกว่า และมีระบบขับดันแรมเจ็ตที่อันตรายยิ่งกว่า นั่นหมายความว่าหาก Gripen สามารถเปิดฉากก่อน มันอาจทำให้ F สิบหก ต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างยากลำบาก ขณะเดียวกัน ปัจจัยด้านระบบเรดาร์และการแชร์ข้อมูลก็สำคัญ F สิบหก มีเรดาร์ AESA ที่ทรงพลังและแม่นยำ แต่ Gripen มี Data Link ที่เหนือชั้น ทำให้ทั้งฝูงสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและวางแผนประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งถ้าเป็นการรบแบบฝูงบิน ความได้เปรียบของ Gripen อาจเด่นชัดขึ้นมาก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ สนามรบจริงไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขหรือข้อมูลทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับนักบินที่นั่งอยู่ในคอกพิท ยุทธวิธีที่เลือกใช้ และการสนับสนุนจากระบบพื้นดินหรือพันธมิตร หากเป็นการดวลเดี่ยวแบบหนึ่งต่อหนึ่ง Gripen อาจสร้างความได้เปรียบด้วยความคล่องตัว และอาวุธรุ่นใหม่ แต่หากเป็นสงครามใหญ่ที่ต้องพึ่งพาประสบการณ์ ความทนทาน และจำนวนเครื่องบิน F สิบหก ที่มีประจำการอยู่ทั่วโลก ก็ยังคงเป็นกำลังที่น่าเกรงขามที่สุด บางทีคำตอบว่าใครคือราชาแห่งน่านฟ้า อาจไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองจากมุมไหน หากวัดกันที่ประสบการณ์และการพิสูจน์ตัวเองในสงครามจริง F สิบหก คือราชาที่ครองน่านฟ้ามานานนับ สิบ ปี แต่หากวัดกันที่เทคโนโลยีใหม่ ความฉลาดในการเชื่อมต่อและอาวุธที่ล้ำสมัย
Gripen ก็คือผู้ท้าชิงที่พร้อมจะครองบัลลังก์ในศตวรรษใหม่
ท้องฟ้าอาจกว้างใหญ่เกินกว่าจะมีเพียงราชาองค์เดียว และบางทีทั้ง F สิบหก และ Gripen ต่างก็มีที่ยืนเป็นตำนานในแบบของตนเอง แต่สำหรับคุณผู้ฟัง มีคำตอบอยู่ในใจแล้วหรือยัง ว่าใครคือราชาแห่งน่านฟ้าตัวจริง กดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามช่องฟังไปเถอะ แล้วเตรียมรอพบกับตำนานเรื่องใหม่ ที่จะพาคุณไปไกลเกินกว่าขอบฟ้า